วันนี้นะครับก็มี Lexi ยามาฮ่าLexi นะครับมาติดดิสเบรคหลังนะครับนี่นะ ก็จะเป็น ปั๊ม Brembo นะครับปั๊ม Brembo แท้ตัวแท้นะครับผมนี่นะ แล้วก็สายเป็นของโมลินนะครับ ปั๊มปักข้าง นะแล้วก็ เอามาติดแบบนี้แล้วก็ เชื่อมติดด้านหลังนะครับ นี่นะ ปั๊มตัวนี้มันก็จะ เป็น ปั๊ม ที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับนี่นะ มันก็จะไม่ค่อยคาย ผ้าเบรกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งนะแล้วมันก็จะคายเองเพราะว่ามันเป็นปั๊มเก่า มันเอามาใช้งานเนี่ยมันจะ ยังไม่ลื่นนะครับถ้าเป็นปั๊มใหม่ก็จะลื่นทันทีนะครับตัวนี้นะ Lexi โช้คหลังคู่นะพี่เขา ใช้ arm ของ Aerox มาใส่นะครับพอดีเป๊ะเลยนะ แล้วก็ทำโช้คคู่นะครับผมเห็นนะ แล้วก็สายเนี่ย สายใช้เป็นของโมลินนะครับ ของ Lexi นี่ใช้สายยาวอยู่90 นิ้วนะ90 นิ้ว นี่นะครับผม ส่วนด้านบนอ่ะมัน ก็ใช้เป็นปั๊มตู้ปลาแบบนี้นะครับ ตู้ปลา Racing Boy แบบนี้นะครับผมเห็นไหม นี่เลย
ก็เปลี่ยนหน้ากาก
แล้วก็เปลี่ยนกระจกไฟนะนี่ กระจกไฟหน้ากากไฟเนี่ย ที่เขาเอากระจกมาผมก็เปลี่ยนให้นะครับนี่นะ ใส่ปิ้งเลยนะครับนี่ของเก่า เนี่ยนะใครของใครแตกก็ไม่ให้ผมเปลี่ยนได้นะครับให้ผมแกะให้ได้นะครับผมนี่นะ พี่เขาเอามาให้ผมแกะให้ เรียบร้อยสวยงามเหมือนเดิมใหม่เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนออกใหม่
เหมือนออกใหม่ <laughs> เหมือนออกใหม่นะพี่ก็ว่านะ นี่นะ
เดี๋ยวนี้มันเหลืองแล้วด้วย
มันเหลืองแล้วมันแตกแล้วด้วยมันเหลืองแล้ว
เหลืองด้วย
ครับผม
นั่นใสเลย
ใสเลย ครับผมนี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจดิสเบรคหลังของ Lexi นะครับคือนานแล้วนะครับ ที่มีคนอยากถามอยากทำนะก็แบบนี้นะ ทำได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปั๊ม แบบไหนก็ได้นะปั๊มเวฟก็ทำได้นะครับหรือว่าจะเป็นปั๊ม Brembo ที่มันมีลูกสูบสองข้างนี่ก็ทำได้นะครับแบบนี้นะ มีลูกสูบซ้ายขวานะครับแล้วก็ลอง spacer 1ชิ้นตรงนี้นะครับ นะก็จะอยู่ดี นะเวลามันบีบเบรกมันจะบีบพร้อมกันแล้วก็เวลามันคลายมันก็จะคลายออกพร้อมกันแบบนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม